ากเลยช่วงเจ็ดโมงแปดโมงนะเยอะ อืม นั่นแหละ ทุ่มหนึ่งก็ไม่มีคนอยู่ดีนั่นแหละ ไม่ค่อยมีคนเข้า นอนกันเบิดแล้วสองทุ่มอ่ะ ส่วนมากก็จะนอนกันไวนิดนึงเนาะ ว่าจะหยุดยาวไปในเป็นสักเดือนเนาะก็ว่าดูดูอาจจะเป็นบางวันที่จะขึ้นเนาะอาจจะ ยาวนิดนึงเนาะตอนแรกก็จะงดไลฟ์ยาวเลยคุณปนัดดายินิดว่าจะงดไลฟ์ยาวไปเลยเนาะ เป็นเดือนเหมือนกันแหละตอนแรกอะ่ะ รู้สึกว่าช่วงนี้มันเงียบมันก็เลยคนเนาะสองทุ่มกับมีนอนกันละล่ะพี่น้องบางคนเนาะบางคนก็ อ่านั่งตอบคอมเมนต์อยู่กับมี่นะคะพี่น้องช่วงสองทุ่มแต่ว่าเย็นนี้ถ้าไม่เที่ยงคืนก็จะไม่ได้นอน พี่น้องเนาะกลางคืนเนาะแต่ว่าย่ำย่ำเว้นอ่ะสิร้อนนิดหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ให้ว่างก็แวะเข้ามาทักทายกันก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง เพื่อนคนไหนยังไม่นอนก็แวะมาทักทายกันก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ ทักทายให้กำลังใจกันได้จ้าตอนแรกก็จะงดไลฟ์ยาวเลยคุณปนัดดายินิดว่าจะงดไลฟ์ยาวไปเลยเนาะ เป็นเดือนเหมือนกันแหละตอนแรกอะ่ะ รู้สึกว่าช่วงนี้มันเงียบมันก็เลยตา มันมันไม่ได้เกี่ยวกับเวลาน่ะ อืม ไม่เกี่ยวกับเวลา ที่แวะมาทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันก่อนนะคะไลฟ์ยืนยืนยันตัวตนสี่สิบนะคุณฐานิยาขิมมาแก้วค่ะ ยืนยันตัวตนนะคะ ถ่ายทอดสดประมาณสี่สิบนาทีค่ะ ก็น่าจะกำลังอ่าใกล้จะนอนกันหมดแล้วนะพี่น้องเนาะสองทุ่มกว่าๆเดี๋ยวนี้นอนกันไวเนาะเนาะเพื่อนๆเนาะ ครับเขาก็จะกินอย่าง ซื้อแกงส้มมาถุงหนึ่งค่ะพี่น้องเนาะข้าวข้าวก็เหลือจะเสาแล้วพี่น้องอุ่นเอา แล้วก็มีข้าถุง แกงส้มอยู่ถุงหนึ่งเนาะ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันก่อนนะจ๊ะ อาจจะนอนไวกันนิดหนึ่งเนาะ ทักทายกันได้จ้า แกงส้มมาคุณปนัดดาได้อะไรทานเนาะ ได้อะไรทานคะยีนี้ซื้อแกงส้มมาแล้วก็ซื้อข้าวมาสิบบาท คอมเมนต์เข้ามาได้จ้า อากาศก็ร้อนมาก สวัสดีค่ะ วันนี้มาเร็วนิดนึงนะพี่น้องอ่าพยายามจะมาให้ไวเพราะว่า เพื่อนๆนอนกันก่อนนะคะ พี่น้องเนาะจะเนาะเพราะว่าวันนี้ไม่ได้หุงข้าว อ่ามีข้าวเย็นอยู่ก็ว่าจะเวฟ เวฟสักหน่อย คอมเมนต์เข้ามาได้จ้า อากาศก็ร้อนมากสวัสดีค่ะ อากาศช่วงนี้ก็กลางวันก็ร้อนๆนิดนึงค่ะพี่น้องเนาะกลางวันแต่ว่าย่ำคืนน่ะ นอนเย็นสบายดีค่ะทุ่มเที่ยงคืน ทักทายกันได้จ้า สวัสดีค่ะ วันนี้มาเร็วนิดนึงนะพี่น้องอ่าพยายามจะมาให้ไวเพราะว่า เพื่อนๆนอนกันก่อนนะคะ พี่น้องเนาะจะน่าจะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรครับพี่น้องเนาะเงียบ เงียบเกือบทุกวันเลยค่ะ ทุกคนเนาะ ทักทายให้กำลังก็เลยไม่อยากไลฟ์เลยก็จะจะจะยาวจะงดยาวเลยไงสักเดือน ก็ลองดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงเนาะพี่นะไม่แน่ใจว่าคุณพี่ไอเขาทำอะไรก็เราก็ไม่รู้เนาะพี่น้องเนาะ ก็จะไลฟ์วันนี้แล้วก็จะ มันมีใช่คุณปนัดดาก็ลองดูว่าแต่ยายนิดว่าจะงดไลฟ์เป็นเดือนนั่นแหละช่วงนี้ก็จะมาเฉพาะที่ ทำตามถ้าเราเห็นแดงๆแล้วก็จะเข้าไปหมดเลยค่ะพี่น้องเนาะช่วงเช้าไลฟ์กันเยอะแต่ตอนเย็นไม่ค่อยมีตอนเย็นยายนิดไม่ค่อยเห็นใครอะ่ะ แต่ตอนเช้าเนี่ยเยอะเยอะ รู้สึกว่าเงียบก็เลยไม่มีกำลังใจที่จะขึ้นคือ เงียบมากอ่ะคุณปนัดดา จ้า ไลฟ์สดประมาณสี่สิบนาที ใครเข้ามาแล้วทักทายให้กำลังใจกันได้นะจ๊ะ อ่า ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเงียบๆเนาะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันก่อนนะจ๊ะผ่านไปผ่านพี่น้องเนาะวันนี้ก็ ลองมาไลฟ์ดูว่าจะมาให้ไวนิดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเราก็ยังไปบ้านเพื่อนอยู่ตามปกติเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาสวัสดีค่ะ คุณอะไรเนาะภาษาอังกฤษเนาะอ่าชื่อเล่นว่าจังไดเนาะเขา อ่าแล้วค่ะอยู่ดีนั่นแหละตอนนี้ยายนิดมาสองทุ่มเนาะอืมสองทุ่ม มันก็ไม่มีใครเข้ามาอยู่ดีเนาะอืมนั่นแหละ ทักทายกันก่อนนะจ๊ะ พี่น้องนอนกันเบิดไปเนาะ เปิดค่าการมองเห็นให้ก็เลยไม่อยากไลฟ์เลยก็จะจะจะยาวจะงดยาวเลยไงสักเดือน ก็ลองดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงเนาะพี่จ้า ไลฟ์สดประมาณสี่สิบนะน่าจะดึกอยู่เพราะว่างานยังกองอยู่ ว่าลองมาอ่าลองไลฟ์ดูสักสองทุ่มเนาะ ก็ให้มันไวสักนิดนึงก็ก็มันไวกันแน่สักน้อยค่ะพี่น้องก็บ่ค่อยมีคนเข้ามานะคะทุกคนเนาะพยายามจะมาให้ไวนะคะทุกคนเนาะตอนนี้งานก็ยังตอนแรกก็จะงดไลฟ์ยาวเลยคุณปนัดดายินิดว่าจะงดไลฟ์ยาวไปเลยเนาะ เป็นเดือนเหมือนกันแหละตอนแรกอะ่ะรู้สึกว่าช่วงนี้มันเงียบมันก็เลยน้อง มาไลฟ์สดยืนยันตัวตนค่ะเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องนะคะ ว่าจะหยุดยาวไปในเป็นสักเดือนเนาะก็ว่าดูดูอาจจะเป็นบางวันที่จะขึ้นเนาะอาจจะ ยาวนิดนึงเนาะ สองทุ่มก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ดูดูแล้วอ่ะเพราะเยนิดนั่งจะครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย ไม่ก็คุณปนัดดาทานข้าวหรือยังคะช่วงนี้ก็เยนิดก็แล้วแต่จะขึ้นเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้อาจจะบอได้มาบ่อย ทักทายกันก่อนนะจ๊ะ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเนาะอากาศช่วงนี้ก็กลางวันก็ก็จะร้อนๆมีคนเข้ามาบ่เนาะพี่น้อง ทักทายกันนะแวะทักทายให้กำลังใจกันได้จ้า การเชื่อมต่อช้า เพื่อนคนไหนที่ยังไม่นอนก็น่าจะกาละอ่าใกล้จะนอนกันหมดแล้วนะพี่น้องเนาะสองทุ่มกว่าๆเดี๋ยวนี้นอนกันไวเนาะเนาะเพื่อนๆเนาะ กองอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะขึ้นมาไลฟ์สดก่อน อ่า ถ่ายทอดสดประมาณสี่สิบนาทีค่ะ ทุ่มเที่ยงคืน ทักทายกันได้จ้า สวัสดีค่ะ ห้าสี่ห้าหนึ่ง เท่าไหร่ครับอ่าไม่แน่ใจนะคะคุณ ไม่แน่ใจว่า สวัสดีค่ะหลวงสวยมากเลยช่วงนี้เป็นทำข้าวนาปังนะคะพี่น้องเนาะ เข้ามาทักทายกันก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเนาะผู้ใดเขาว่าท่าน เขาก็ว่าได้กินดอกพี่น้องอืมงานยังไม่เสร็จก็เลยว่าเออเดี๋ยวลองไลฟ์ให้ไวกว่านะพี่น้องเนาะ ถ้าไลฟ์ไลฟ์ดึกแล้วข้าวตอนนี้ราคาข้าวลงค่ะ ราคาเขาลงจ้ะมันแล้วแต่พันธุ์หรือเปล่าบ่หูเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะขอบคุณนะคะเพื่อนๆเนาะค่ะว่าถ้าได้กินของพี่น้องเพิ่งเลิกงาน เพิ่งเลิกงานก็เลยว่าอืมพยายามจะไลฟ์ให้เร็วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าปกติจะไลฟ์สองทุ่มดึกหรอกสองสองทุ่มครึ่งไม่ดึกหรอกเพราะว่าคนไลฟ์สามทุ่มก็มี สองทุ่มก็จะไม่มีเหมือนเดิมนั่นแหละ อืม ดูดูแล้วอ่ะ เหมือนเดิมคุณมาได้น่าจะกาละอ่าใกล้จะนอนกันหมดแล้วนะพี่น้องเนาะสองทุ่มกว่าๆเดี๋ยวนี้นอนกันไวเนาะเนาะเพื่อนๆเนาะ ทักทายให้กำลังใจกันได้นะจ๊ะ ช่วงนี้เพื่อนๆน่าจะเพิ่งอ่าน่าจะทำกับข้าวหรือว่า ใครเข้ามาแล้วทักทายให้กำลังใจกันได้นะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายให้กำลังใจกันได้นะจ๊ะ มานะไม่แน่ใจว่าคุณพี่ไอเขาทำอะไรก็เราก็ไม่รู้เนาะพี่น้องเนาะ ก็จะไลฟ์วันนี้แล้วก็จะ ทักทายให้กำลังใจกันได้นะจ๊ะนะจ๊ะ แวะมาก่อนด้วยจ้ะพี่น้องบ่ทันผู้ใดบ่ทันได้นอนก็แวะมาทักทายกันก่อนเด้อฐานิยาหน่อยนะ